โอ้โหปลากด โอ้ถือปลากดเสย ลุยน้ำครับ สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องเฮาทุกท่านครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับข้ามาเลาะหาใส่เบ็ด มากับพ่อสองคน พ่อทักทายท่านผู้ชมแหน่
สวัสดีครับ
ก็เหยื่อเก่านี่ล่ะ <laughs> เหยื่อเก่า ก็คือสิอีกบ่หลายรอบดอกเหยื่อบัดนี้ก็สิเป็นเหยื่อขี้กันเดือนเนาะ คันแม่นได้ใส่หวกหายากครับ เบ็ดเฮา สุดเก่านี่แหละครับ ไม้กับน้ำขึ้นใหม่ๆครับผม เหยื่อหวกเสียงอันน้ำโตนลงลี สวดสวดอยู่ครับ อ่ะ ทั้งผีน้ำไหล แต่ปลาเสื่อมกินดีไป แต่เก่าใส่แถวนี่นี่ปลาเสื่อมมีแต่ตัวใหญ่ๆแต่งามๆเลยครับ นี่
โอเค
ก็ใส่เบ็ดเฮาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจังมาลุ้นน้ำกันครับผมประมาณ ทุ่มสองทุ่มพุ่นละสองทุ่มพุ่นละครับ ปิดร้านเฮาจังสิออกมายามเบ็ดน้ำกันครับ ไปครับ
พุ่งออกมัน
ไปครับได้เวลา ยามเบ็ดเฮา โอ้ไฟหมอเบ็ด
ชั่วโมงเดียว
อืม ก็ใส่ไปก็บ่โดนปานใดครับ โอ้เขียดหมู อืมบ่ได้แนวมาจับนำ ย่างลุยน้ำครับ เสียงกบเต้นลงนะ ลุยน้ำครับ
ลึกลึก
ตัวนี้ก็เป็นทางเขา
ลึกลึก
หน้าเพิ่นนี่แหละแต่ว่ามันเป็นร่องน้ำ ทางน้ำมา ก็น้ำมามันก็เป็นขึ้นแนวนี้แหละ
มีปลาตะเพียนหลายหนึ่งม่องเต็มเลย
อืม
เออ
บ่มีปลาแล่นบ่ คุณน้ำไหลจนๆอยู่พี่น้อง เป็นจั่งใด
ตลอดนี้นะกินเด้นะ
นั่นคันร้อนนั้นมีแนวกิน หม้องใส่ก็เป็นตาถูกแรงเดะครับ โอ้เบ็ดตั้งโกโรเหลือบ่ เหลือครับ
มันหล่อนก็ใช่อยู่
เรามายามไวโพดบ่
เขากินง่ายอยู่อยู่หรอก
เอาครับหลังข้างหน้า ย่างมา เกือบครึ่งเด้อ
เสือกไป
คือบ่มีอาการวะ
ปุ่น ไปของที่ฝุ่น
อยู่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  อยู่อยู่ โอ้โห
มาทานมาทาน
นี่มาตรฐาน มาตรฐานโอ้ตูปลามื้อนี้ครับ กำลังเห็นตูปลาเด้พี่น้อง
อ้าวบ่ฟ้าวละล่ะ
ไม้นี่งามงาม น้ำก็ดี
ทำไม
เขาหม้องใส่ก็ดี
ไงได้กินได้อยากของทุกปี
คุปปีใส่ก็พอได้กินได้อยากอยู่ครับ
แล้วอยู่
ได้เงียบแฮงมื้อนี้
พอดี
อุ้ยฝุ่นทั้งฝุ่นถืกปลาครับผม เอา เดี๋ยวไปเบิ่งหลังนั่นครับ
เห็นบ่
ข้ามกันมาสองหลัง โอ้โห เอาเห็นตูงามๆแล้วครับ ให้มันขึ้นมาเบิ่งพอ โอ้โหนี่ งามๆครับกินเลิกพร้อม หัวปูปูแน่เว้ยตัวนี้
มันมีลูกอยู่บ่
จัก กินเลิกเนาะ เอาเก็บครับแต้มที่สองเอา มื้อนี้ เบ็ดก็ร้อนแน่บ่ร้อนแน่ ส่วนมากสิบ่ค่อยร้อนครับ สิได้ย่างไวแน่ บ่เปลืองเหยื่อปานใด
ตัวนี้ดี
ตัวนี้ดีด ฝั่งนี้มีอาการตลอดเนาะ มีปลากินอยู่ ฝั่งทางพี่บ่ค่อยปานใดครับ เอา ไปเรื่อยๆแหล้วครับเบ็ดเนาะ หาอยู่หากินกับมื้อหมานแหน่บ่หมานแหน่เนาะครับ แต่ก็ยังบ่ทันฮู้นะครับ เบ็ดเรายังบ่ทันเบิด เอามาเบิ่งหลังนี่ครับผม บางหันคือจังหยวบมิดบัดนึง อู้ขั้นเบ็ดเปียกเบิดเลยครับ ตัวนี้ใส่ไว้ข้างทาง ปลาหยัง ปลาหยัง โหปลาคอปลาคอ นี่ นี่ ใส่เดียวกันนะครับแต่เบ็ดมันอ่อนพี่น้อง แอคชั่นเบ็ดมันดี โอ้หมากเบ็ดสอดเลยวะ เจ็บครับ เพิ่นว่าหลังทั้งผุ่นถือกว่าสั่น หลังนี่เนี่ยบ่พอ โอ้ เอา โอ้ รุ่นนี้ก็ใครอยู่ครับ มาตรฐานแถวนี้ ปลาไม้ครับผม เอาเก็บก่อนพี่น้อง เอาครับว่าสีใหญ่ แต่ก็ใหญ่อีหลีนั่นล่ะ เป็นรอบที่สองรอบแรกได้สี่ตัว นั่น เบิ่งตัวปลาเฮา เอา เก็บครับมาเบิ่งพี่น้อง แต้มแรกของปี อยากให้เห็นเป็นปลาหยัง ปรากฏว่าอู้ มื่น ปรากฏว่า เอาล่ะครับ โอ้โหปรากฏ โอ้ถือปรากฏเสย แต่ว่าก็เคยได้อยู่เนาะพ่อรุ่นใหญ่รุ่นแขนก็เคยได้อยู่
รู้อยู่
ก็ได้อยู่เรื่อยอยู่ครับปรากฏแต่ว่าปีนี้ก็กำลังได้ โอ้ ซ้ำอันปลากระแยงเฮาอยู่สาเลยตัวนี้
ยังกลัวอยู่
ปลากระแยงอยู่สาอัน
ยังกลัวอยู่
หลุดหนีละน้อยหนึ่ง
โอ้ยถือน้อยเดียว
โอ้ยเกือบแม่นหลุด เอาเก็บก่อนครับผม ตอนนี้นี่ก็ยังสองแต้มอยู่ครับแต่ว่ามันเป็นรอบสอง รอบก่อนนี่ได้ไปสี่ตัว รอบแรกนะครับ ก็ใส่มาตรฐานนี่แหละพี่น้อง ปลาไม้เนาะ รอบที่สองนี่ใหญ่ครับ ใหญ่ลงมาลุมกว่าเก่า เพราะว่ารอบแรกนี่ใส่สูงโพด เนี่ยหอดบ่หลอนครับ แต่ว่าน้ำก็ขึ้น เรื่อยๆครับ หมองเฮาย่างบ่ได้ลุยน้ำก็ได้ลุย เบ็ดก็ยังบ่ทันเบิดครับ เดี๋ยวจัง ไปลุ้นกันต่อครับ สิมีแต้มให้ได้เห็นอีกบ่นะครับ หาอยู่หากินก็ธรรมดาล่ะพี่น้อง มือหมานแหน่ มือบ่หมาน เอา บาดนี่ หมู เบ็ดอ่อนครับ หมูบ่หมูนี่ไว้ใจบ่ได้เลย จักถึกนะ เบ็ดมันอ่อน
ดึงน้อยเดียวไปละ
เออ ดึงน้อยเดียวก็จมแล้วครับ ปลาซัมโปมือนี่ก็ดึงแห้ง คือจังดึงแห้งเบ็ดมันอ่อน เบิ่งเบ็ดหลังนี่ครับ เอาเบิ่งพอ <laughs> คันแม่นหมูนี่บ่ค่อยอยู่ครับ แต่ปลาใหญ่ก็หาเบิ่งยากเลยแถวนี้ นะโอ้โหย กะแต้มใหญ่ๆก็หายากอยู่ครับ มันบ่มีแหล่งน้ำใหญ่ๆเนาะ แถวนี้ก็เป็น ฮ่องเป็นคลองซื่อๆ ยามแล้งมาก็น้ำบกเบิดครับ คันบ่บกก็ตึกแหจนร้อน เอาพี่น้อง เบ็ดเกือบสุดท้ายเลยเหลืออีกหลังสองหลัง โอ้ถือ
ตูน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 
ฮะ ว่ามันตัวใหญ่กว่าหมู่แล้วนี่ <laughs> เนาะ
ในรอบนี้ปะ
เออในรอบนี้ ฮะสิได้สามตัวนี่บ่ แต่แม่น เงียบกะจังพ้อกันมื้อเช้าพู้นน่ะพี่น้อง มื้อเช้าตัวใหญ่ไปกะคิดว่าสิได้ลุ้นแหน่อยู่ เพราะว่าทางก่อนเราสิย้ายนี่เงียบเลยครับ มาพบพ้อกันยามเช้าครับ แจ้งโคโล เมื่อคืนนี้ก็ได้หาหกตัวนะครับ ซ้ำเห็นนั่นล่ะ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ ได้ป่นอยู่ครับ
แม่นพูดได้ตายอยู่
อืม ปลาใหญ่ขึ้นได้เลย น้ำมันบ่แห้งพอปานใด เอาล่ะครับ แต้มแรกของเช้านี้
ปลาหนุปลาหน่อย
เห็นตัวแล้วครับ อู้ ปลากดอีกแล้วครับ โอ้ ปลากดครับผม เมื่อคืนก็ได้ไปตัวหนึ่งเนาะ
ปล่อยบ่
เอาไปโลด ไปใส่กัน แล้วตัวอยู่เหือน เอาแต้มแรกเข้ามาแล้วครับ
ปล่อย สงสาร
โอ้ อยู่อันก็ซื้อมาเลี้ยงอยู่ครับปลากด
เกือบส่ำนี้ล่ะ
เออ
ตัวใหญ่บ่แม่นส่ำนี้หรอกว่า
พุ่นละเกี่ยวข้าวพุ่นละคือเสียงสิพอต้มเนาะ เอาเตรียมแรกครับ
กำลัง
เห็นดึงพี่น้องเอาเอาเอาอู้อู้ อู้ เอา
ดึงที่ป
จัก
อาจจะเป็นปรากฏ
ปลาหยังวะ
เอ๊ะ
เอาดึงของเลยบาดนี่
เอาอยู่เลย
เอามาเบิ่งสิเป็นปลาหยังครับ ดุกอีหลีโอ้แต้มแรกของปีนี้เลยครับ
วิ่งเวียนปลาดุก
โอ้
กับปลากด
นี่แหละ อืม โอ้เสามาถึกปลาเงียงครับ ปลาหนัง เอาดีๆเด้ ปวดเลยเด้นี่ ตัวหน่อยหลายจับยาก
เงียงกันแล้ว
โอ้ ดึง นวบนวบเป็นตะเบิงแห้งครับ เอาเก็บพี่น้อง เอามาแล้วครับแต้มสองเฮา เอาเพิ่นว่าหลังทางหน้าหมูบครับ แล้วคันหมูบนี่ส่วนมากบ่ค่อยได้ ต้องเห็นดึง โอ้
เขาฟังอีกที่เก่า
เขาฟัง โอ้เป็นตะอยู่แท้ เบ็ดหลังได้ก็โกโดเกเรอยู่พี่น้องมีจีรีเลย อุ้ย ปลาคอ กระปูนำมันเลย
โอ้ยกู
ขาวเป็นเลน
ครับ วางอีกวะ
เอาไปปิ้งให้บักเติง ไปปิ้งให้หมาครับ หมา มันมาอยู่เถียงตัวหนึ่งหูเติงเติง
โอ้หลุด
ตัวใหญ่มากก็กำลังถือตัวเดียว ตัวใหญ่เมื่อคืน นี่กับตัวนี้พี่น้อง โอ้ คือตายวะ เอาเก็บครับ เบ็ดเราก็ใกล้สิเบิดแล้ว เพิ่นเปิดเพลงแล้วครับสวยแหละ ครับผมผลงานเฮา ก็รวมๆก็ประมาณนี้แหละก็ตายไปน้ำแน่ครับ ปลากดกับตัวไข่แน่อยู่ ปลาดุกตัวหนึ่งครับ ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลากดสองตัวครับตัวหนึ่งในตู้พุด กับพอที่อยู่ได้กินอยู่ครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเราจงพอกันใหม่เด้อพี่น้องครับผมสวัสดีครับ